วันนี้เป็นวันที่หก กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เป็นวัน เข้ามาเดือนถึงเดือนกุมภาและเย็นนี้หลวงพ่อก็คงจะได้ไป อุดรเพราะงาน ศพ งานศพคนตายเหมือนกันนะหลวงพ่อนะ บางทีก็จะออกไป <coughs> ทางนู้นทางนี้ ดูดูแล้วก็ <coughs> ที่หลวงพ่อขึ้นป้ายไว้นะ อายุหลวงพ่อขึ้นเลขเจ็ด การรับนิมนต์ ในสถานที่ต่างๆ คงจะเพลาหรือหยุด คงจะเพลาและคงจะหยุดในที่สุด แต่มันก็ยัง เข้ามาอยู่ แต่ก็ดูดูแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง มองมองดูก็มีแต่ <laughs> อยู่ใกล้ ชิด อยู่ใกล้ รู้จักมักคุดปะรู้จักมักคุ้นมาก่อน บางทีบางครั้งก็ จำเป็นจำใจ ได้ออกไป เพราะว่าบุญคุณ ก็ว่าบุญคุณคำนี้แหละ ที่ พวกเราจะต้องรำลึกถึง แต่หลวงพ่ออดคิดไม่ได้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม เพราะในช่วงนี้รู้สึกว่าไม่รู้ทางพุทธศาสนาไม่รู้ว่าทางโลก โลกในประเทศไทยหรือว่าโลกทั้งจักรวาล รู้สึกปั่นป่วนคนใจร้อนขึ้นเรื่อยๆ แปลกเหมือนกันนะ เออมันเข้าตำนองที่ พระพุทธเจ้าท่านว่าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย คนอายุ น้อยเท่าไหร่ อารมณ์ก็ยิ่งร้อนขึ้น อารมณ์โท ราคะโทสะโมหะ เราร้อนขึ้น การที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน น้อยลงเรื่อยๆมาพิจารณาอยู่ดูในยุคนี้จุดนี้ก็เหมือนกัน ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ที่พวกเราได้ศึกษา ก็ไม่รู้ใครต่อใคร ใครก็ว่าใครแม่นใครก็ว่าใครถูกใครก็ว่าใคร ศึกษามาอันนี้แหละถูกต้อง แต่ทุกคนก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นสมัยนั้น ก็ไม่รู้อันไหนถูกแต่ตามไม่จริง ก็อยู่ในพระไตรปิฎกท่านพูดก็ยังมาเปลี่ยนแปลงอีกเอ้าไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ถูกอย่างนั้นคืออยากจะให้มันถูกตามใจของตนเอง มันก็ ยุ่งเหยิงวุ่นวายอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น อันไหนถูกอันไหนผิด แต่ตามไม่จริงทุกคนที่พูดไปก็ว่าตัวเองถูกนั่นแหละมาหลวงพ่อเองมานึกย้อนดู พระในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ อย่างประวัติของท่าน พระพายะทารุจริยะ ก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละหลวงพ่อว่านะ เป็นลักษณะที่ว่า ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระกัสสปะเนี่ยอายุยืนสองหมื่นปี ที่ก่อนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยกกุสันโธโกนะคัมมโนกัสสโปนะองค์ที่กัสสโปเนี่ย กัสสโปสิริสัมปันโนจากนั้นก็โคตโมสักยะปุงกโว จากนั้นก็พระอริยเมตโยที่ยังไม่มาตรัส ศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะอายุยืนสองหมื่นปีท่านก็ไม่ได้วางศาสนาเอาไว้เพราะเหตุไรเพราะคนอายุยืน สาวกองค์สาวกองค์สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับธรรมคำสอน ตั้งสองหมื่นปีเนี่ยที่เป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นท่านจึงไม่ได้วาง ศาสนาไว้พระพุทธเจ้าของเราอายุแปดสิบปี พระโคตมะ พระพุทธองค์จึงได้วางศาสนาเอาไว้ถ้าหากว่าไม่วางศาสนาเอาไว้ อายุแปดสิบปี คนที่ได้รับ จากพระพุทธเจ้าก็แปดสิบปีอีก ก็เป็นอันว่าพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าโคตมะเนี่ยไม่ถึง ร้อยสองร้อยปีก็หมดนะ เพราะนั้นพระพุทธองค์จึงได้วางศาสนาว่า วางหลักพระธรรมวินัย วาง พระสูตร พระวินัยพระ สูตรพระปรมัตถ์ ไว้เป็นแนวทางเอาไว้ วางหลักพระธรรมวินัยเอาไว้ แต่ถึงยังไงพระองค์ก็บอกว่า อายุ ห้าพัน ปีศาสนาของเรา แต่บัดนี้มันป่าเข้ามาถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบ กว่าปี แต่พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าถ้าหากว่ายังผู้มีปฏิบัติยังผู้มีผู้ปฏิบัติ รักษา ในหลักธรรมวินัยอยู่ไม่ว่าแต่ ห้าพัน ปีมากกว่านั้นนะ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ ท่านก็ไม่ได้ บอกเด็ดขาดทีเดียวว่า ห้าพัน ปีศาสนาจะหมดไม่ใช่ แต่ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติอยู่ คงเส้นคงวายังรักษา แนวทางปฏิบัติอยู่ศาสนาของตถาคตก็ยังยาวกว่านั้น ตอนนี้มาพิจารณาดูมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีปีนี้รู้สึกว่า พุทธศาสนาของพวกเรา คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่ง เห็นแล้วก็โอ้ เป็นเพราะเหตุนี้เองท่านพระพายะ ทารุจริยะ ในครั้งนั้น คือเห็นครั้งในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ สุดช่วยรวยแหลมออกมาแล้วก็ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันไม่รู้ว่าใคร มีแต่แย่งไปทางลาภทางยศกันมากกว่าที่จะแย่งมรรคผลนิพพาน หายาก แย่งคำถูกต้อง ข้าพเจ้าจะอยู่ในศีลในธรรมข้าพเจ้าอยู่ในรักในหลักการประพฤติปฏิบัติ รักษาศีลภาวนาหาทางพ้นทุกข์ อันนี้มันไม่ทะเลาะใครหรอก ไอ้พวกที่ต้องการ ชื่อเสียงบ้างต้องการลาภยศบ้างนั่นแหละทะเลาะกันเลย ที่ท่านพระพายะกับหมู่พวกเพื่อนด้วยกัน สมัครพรรคพวกกันเจ็ดองค์ คล้ายๆเขาว่าให้เป็นหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันเออ ถ้าหากว่าพวกเราอยู่เนี่ยมันก็ตายฟรีเนี่ย จะ แย่งไปทำไมเรื่องลาภเรื่องยศ ได้ไปแล้วเพื่ออะไร มันได้อะไรคนคนเข้าหากัน เราบวชเข้ามาเพื่อหามรรคหาผล เราควรจะไปหามรรคหาผลดีกว่า เออไปไปหาภาวนาตาย เสียสละชีวิตเพื่อหามรรคผลดีกว่า ใครบ้างสมัครใจไป ก็เลยได้ได้เจ็ดองค์ หลวงพ่อมาพิจารณาลงเจ็ดองค์เนี่ยก็คงจะ จิตใจ คงเด็ดเดี่ยว อาจฐานแค่ว่า ยอมตายเลยแล้วงั้นเอาสมัครไปด้วยกันเจ็ดองค์ พอเจ็ด ไปแล้วก็เข้าไปในป่าดงพงไพร ไปเรื่อย ไปก็ไปเห็น ภูเขาแบบที่ว่านะ แบบจังหวัดพังงานะเราพวกเราไปเห็นจังหวัดพังงาในนัทะเลเราคงจะเห็น ที่เป็นหน้าผาสูงสูงเป็นแท่งไง พระทั้งเจ็ดองค์นะคงจะคงจะเป็นช่างมาก่อนนะคงจะมีมีวิชาช่างอยู่นะหลวงพ่อว่านะอย่างน้อยก็ขึ้น เอาลังนกนางแอ่นนะ ที่สามารถที่จะทำบันไดขึ้นบนภูเขาได้นะ ถ้าคนไม่ ทำคนไม่ใช่ช่างนะคงทำไม่ได้อย่างหลวงพ่อเนี่ยทำไม่ได้แล้ว แต่ท่านต้องเก่งฮะ ท่านเจ็ดองค์ท่านก็ตัดไม้ไผ่ไม้แห้งฮะ พอตัดไม้แห้งมาท่านก็คาด เอาเชือกคาดเป็นสะเพา คาดคาดคาดเป็นบันไดขึ้นไป ขึ้นไปบนภูเขาสูงๆนะ พอขึ้นไปถึงยอดภูเขาแล้วก็ ตักต่างองค์ก็ต่างขึ้นไปแหละขึ้นไปถึงยอดภูเขาทั้งเจ็ดองค์อยู่บนยอดภูเขา บันไดไต่ไต่ค่อยๆไต่บันไดขึ้นไป พอขึ้นบันไดเสร็จแล้วก็ถามกันเลยองค์ไหนจะลง องค์ไหนจะลง ลงถ้าถ้าองค์ไหนกลัวตายนะลงนะ ลงนะไปลงไปองค์ไหนนั่นอ่ะถ้าองค์ไหนสมัครใจอยู่เอ้า อยู่บนยอดเขานี้ ภาวนาลูกเดียว ตายนะ องค์ไหนจะลง ไม่มีใครลงเจ็ดองค์เพราะสมัครใจ เป็นทหารกล้า เสียสละชีวิตเพื่อธรรมะนะ เป็นทหารกล้านะอ้าว แต่ไม่ใช่ทหารเพื่อฆ่าคนนะทหารฆ่ากิเลสนะจะฆ่ากิเลสในใจนะ ถึงสมัครใจอ้าวไม่มีใครลง ไม่มีใครลงเหรอไม่มีใครลง หาไม้มาก็ผลักบันไดลงข้าม ลงบันไดให้ พอบันไดคล่ำลงแล้วก็เอา เลือกเอา ใครจะอยู่จุดไหน เลือกภาวนา ผลที่สุดหลังเขานั่นก็หาที่นั่งใครที่นั่งเราอะไรสักนี้ นั่งขัดสมาธิกับภาวนาของใครตายเพราะงั้นเถอะมันจะลงได้ยังไงเพราะหน้าผามัน รอบด้านมันชัน รอบทิศเนี่ย เออมีแต่กระโดดกระโดดลงไปก็ตายปีนลงไปก็ลงไปไม่ได้ตาย เออมันลงพอบันได เนี่ยผลในสุดต่างคนต่างนั่งภาวนาของใครของเราประจำที่แล้วไง พิจารณาตายลูกเดียว ที่ได้ศึกษามา ในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนมากันนำมาปฏิบัติแต่ สมถะเข้ายังไงวิปัสสนาเดินยังไง ผลที่สุด คืนนั้นนะคืนแรกองค์หนึ่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้สำเร็จนะ พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านก็เหาะได้แต่เหาะ แสดงฤทธิ์ได้เหาะไปหาบินไปบิณฑบาต พอบิณฑบาตมาก็มาจะเลี้ยงหมูเอานิมนต์ ผมไปได้แล้วนิมนต์ เอาอาหารผมมีอาหารมีน้ำมาเลี้ยงหมู เอานิมนต์มาฉัน ผมผมผมจะบิณฑบาตเลี้ยงหมู่ ทั้งหกองค์บอกว่า เราได้ตั้งกติกากันไว้แล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าองค์ไหนไปได้องค์นั้นจึงฉันถ้าองค์ไหนไปไม่ได้ไม่ฉัน เราได้พูดกันอย่างนั้นแล้วใช่ไหมใช่ได้พูดกันอย่างนั้นเออเอา ถ้าอย่างนั้นท่านนิมนต์ ถ้าท่านไปได้ท่านไปเลยไม่ต้องห่วงพวกเราพวกเราจะสู้ต่อไป ยังเหลืออยู่หกองค์องค์นั้นก็เออเอาพวกท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ พวกเรา ได้ศึกษามาแล้วเนี่ยถูกต้องแล้วผมผมผมไปได้แล้ว สำเร็จแล้วจบแล้วผม ให้พวกพวกท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ เอาสู้ต่อไป องค์นี้ก็หายแบบ บัดนี้ยังเหลืออยู่หกองค์หกองค์ก็ภาวนากันอีก อันองค์ที่สองเนี่ยได้สำเร็จ พระอนาคามีเนี่ยคืนที่สองเนี่ย พอได้อนาคามีองค์นี้ก็เหาะได้อีกเหมือนกันแสดงฤทธิ์ได้ ไปบิณฑบาตมามาชักชวนหมูให้ฉันอีก หมูไม่ฉันเพราะว่าเราได้ตั้งกติกากันไว้แล้ว นะองค์นี้ก็บอกเอออย่าตั้งในความประมาทหมูนะ <coughs> ผมไปแล้วนะ องค์นี้ก็ ไปหายแวบอีกเหมือนกันยังเหลืออยู่ห้าองค์ <laughs> ห้าองค์เนี่ยภาวนายังไงก็ไม่สำเร็จ เออเพราะมันไม่ได้กินห้าข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินจะอยู่นานเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ถึงสองอาทิตย์นะ อยู่ในยอดหลังเขาอีกต่างหาก จากนั้น ท่านทั้งห้าองค์ก็เลย มรณภาพอยู่ที่บนยอดเขาอ่า พอยอดเขาจากนั้นก็ต่างองค์ก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมแล้วจ้ะพอท่านมุ่งมั่นที่จะชำระกิเลส พอไปอยู่สวรรค์ แล้วก็ลงมานะ พระพาหิยะจะมาเกิด พอมาเกิดแล้วก็ ไปค้าในสะเพา สะเพาแตก มาอยู่ใน ฝั่งแม่น้ำฝั่งทะเลนะ จากนั้นก็ได้ทำตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมา จนพรหม พรหมที่เป็นเพื่อนกันที่เป็นพระอนาคามีอยู่ชั้นพรหม มองเห็นโอ้พาหิยะเนี่ย ทำตัวผิดทางนั่น สำคัญผิดตัวเองว่า เขาบอกว่าตัวเองได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ว่าเป็นพระอรหันต์ตามเขาว่าเนี่ย มันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะไปนรกนั่นเนี่ยพระ พาหิยะนี่นั่น ขนาดเป็นเพื่อนกันเป็นสหธรรมิกกันยังมองเห็น ท่านลงมาเตือนพาหิยะ เธอรู้แก่ใจว่าเธอไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพียงแต่อุปโลกเขาอุปโลกว่าตัวเองได้สำเร็จก็ว่าได้สำเร็จที่แท้เธอ ลอยคอมาจากทะเล แพเรือแตกท่านเอง มาอยู่ในฝั่งแม่น้ำ ไม่มีเสื้อผ้าเขาก็บอกว่าท่านโอ้ เป็นผู้มักน้อยสันโดษนี่แหละคือพระอรหันต์ ท่านก็เลยว่าเป็นพระอรหันต์เลยมันไม่น่าจะถูก นี่พระอรหันต์เกิดขึ้นมาแล้วในโลก เดี๋ยวนี้อยู่วัดป่าเชตวันมหาวิหารพระพุทธเจ้าโคตมะเกิดแล้วท่านต้องไปศึกษานะ นี่แหละพระพายะก็เลย เกิดความละอายขึ้นมาในจิตใจหิริโอตตัปปะเกิดขึ้น จากนั้นเขาก็หาเสื้อผ้านุ่งให้เรียบร้อยจากนั้นก็เดินทางทั้งวันทั้งคืนนะ จนถึงเดินทั้งวันทั้งคืนทะลุถึงวัด กรุงสาวัตถีได้กราบ ได้เข้าไปถึงวัดป่าเชตวันได้ไปพบพระพุทธเจ้าที่กลางถนนกรุงสาวัตถี จากนั้นก็ได้ฟังธรรมะ จากพระพุทธเจ้าเรื่องทั้งหลายเกิดจากเหตุ ต้องดูที่เหตุดับที่เหตุ เเพราะว่าผลมันมาจากเหตุ มันมีเหตุอยู่ที่ใดผลมันมาจากที่นั้นท่านต้องดูที่เหตุดับที่เหตุ พอพระพายะได้ฟังเพียงแค่นั้นนะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะเหตุใดก็เพราะท่าน ไปภาวนาอยู่บนยอดเขาจน พอแรงแล้วว่างั้นเถอะ พิจารณาได้ภาวนาอยู่บนบนยอดเขาเนี่ย เเพียงแต่บางหน่อยเดียวที่ที่ท่านจะได้สำเร็จนะ จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในการฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าในกลางถนนเพียงสามบาทพระคาถานะ นี่แหละมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย กับการปั่นป่วนหรือว่าในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ มาถึงศาสนาพระโคตมะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ใครก็ว่านี่ละพุทธวจนะนี่ละพระธรรมคำสอนทั้งที่เราก็เกิดมาทีหลังด้วยกันทุกคน จะไปยืนยันหัวเด็ดตีนขาดอย่างนั้นไม่น่าจะถูก อันนี้ก็ควรจะฟังเอาไว้นะพวกเราท่านทั้งหลายถ้า เชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หัวปักหัวปั๊มนั่นนะ เป็นหมูเทวทัตได้ง่ายๆเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ เพราะนั้นต้องฟัง อันไหนผิดอันไหนถูกเพราะเราไม่ได้เกิดในครั้งกระโน้น ถ้า หลวงพ่ออินเนี่ยเกิดมาในครั้งพระศาสนาของพระพุทธเจ้า โคตมะตะขาวโน้นยังไม่ตายกระทั่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเนี่ย เฮ้ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้นะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ท่านพูดอย่างนี้พระสารีบุตรท่านพูดอย่างนี้พระโมคคัลลาท่านตรัสอย่างนี้ท่านพูดอย่างนี้ พระอานนท์ท่านว่าอย่างนี้ เออหลวงพ่อก็จะพูดว่านี่อันนี้คือ เอ่อภาษาวกพูดอันนี้คือพระพุทธเจ้าพูด อันนี้พระพุทธเจ้าออกมาจากพระโอษฐ์จริงๆคำนี้ หลวงพ่อก็จะ พูดให้ฟังอย่างที่หลวงพ่อไปอยู่กับหลวงตามหาบัวเนี่ยใช่ไหม อย่างหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านพูดยังไงให้ฟังหลวงพ่อก็มาถ่ายทอดให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง หลวงตาสอนอย่างนี้นะ เรื่องภาวนาเนี่ย เราติดสมาธิมาถึงห้าปีนะ เนี่ยใจใจของเราอยู่ในสมาธิสมาธินี่หัวใจของเราเนี่ยแน่นปึง เข้าเวลาไหนก็ได้เข้าสมาธิ พอกำหนดเท่านั้นนะจิตใจของเราเข้าสมาธิแล้ว อยู่ในสมาธิได้แล้ว จากนั้นนะ เราก็คิดว่ามันจะเดินเกิดปัญญา อย่าไปหวังนะคันผู้ใดก็ตามภาวนาจิตใจเป็นสมาธิแล้วจะเดินจะเกิดเป็นปัญญาเนี่ยอย่าหวังเลยนะผิด ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่จะเดินปัญญาได้ ต้องให้ออก เออบังคับจากสมาธิให้ออกพิจารณา นั่นแหละ เมื่อออกพิจารณาแล้วนะจะเห็นจะรู้ จริงเห็นจริงขึ้นมาได้ เพราะนั้น เรา ผ่านมาแล้วในจุดนี้ นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อเกิดมาใน เกิดมาในยุคของหลวงตาใช่ไหมหลวงพ่อก็นำแนวความ แนวปฏิปทาและแนวความคิดของหลวงตาที่ท่านได้ผ่าน สมาธิปัญญามาแล้วนะมาพูดให้พวกเราฟังนะ แต่นี่นู่น ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานะตั้งสองพันกว่าปีเราจะไปยืนยันหัวเด็ดตีนขาดได้ยังไง เออ มันก็ต้องฟังฟังไว้นะนะดีนะลูกหลานนะทุกคนนะฟังเอาไว้ศึกษา ฟังให้ฟัง เออ อย่าไป เออหัวปักหัวปั๊มทีเดียวก็ไม่ได้ต้องฟังหลักเหตุผล เออฟังหลายเรื่องหลายราวประเคาะวิเคราะห์ ประเมิน เข้าหากันใช้สติใช้ปัญญาให้หากัน แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีจริงศีลสมาธิปัญญา แต่ใครจะหยิบยกเอาจุดไหนมา อธิบายมาพูดเท่านั้นเองนะ วันนี้หลวงพ่อได้ให้แนวความคิด อย่างหนึ่งกับพวกเราท่านทั้งหลายเอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รมาติ กันโต นิบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัต
วันตรายโย
สุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโนปราโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด
สุขัสสะดา
ตเมธาวีสุขังสวัติคัจติ อายุงดัตตวาปลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปัจจติติภวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต